สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถนะฮะ ไปที่ศูนย์ toyota นะครับต้องบอกว่าตัวรถนะฮะที่แปลงโฉมเป็น แอล เอ็ม Lexus ตอนนี้เนี่ยของเราจะส่งทำสีที่ศูนย์ toyota นะครับเดี๋ยวเราไปดูงานสีของศูนย์ toyota กันนะครับไปกันครับ ถึงแล้วนะครับนี่ศูนย์ toyota เดี๋ยวเราเข้าจากด้านหน้าไปเลยนะฮะ นี่ครับเข้าจากตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับถึงเรียบร้อยนะครับโอเค โอ้ยตอนนี้มันถนัดเลี้ยวเข้าทางเลี้ยวเลี้ยวเข้าทางออกตีวงง่ายกว่า นี่นะครับ ปึ๊บ อืม เราดิวกับศูนย์นี้นะครับศูนย์สีมาตรฐานแน่นอนนะครับ นะฮะนี่ครับ ก็คือศูนย์บาจิก้านั่นเอง <laughs> ไม่ใช่โอ้ยนี่มันร้านอาหารติดติดกับศูนย์ เออ นะ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปที่โซนอู่สีเขาไปเลยนะครับ เขากั้นให้ขึ้นด้วยอ่ะ อ๋อไม่ใช่มันมีทางขึ้นอยู่ เราไม่เราโทรมาแจ้งแล้วนะไม่ใช่ว่าเราถือวิสาสะขึ้นไปนะนะครับเราโทรมาแจ้งแล้วเขาบอกว่า ขึ้นได้เลยนะครับผู้จัดการก็ดีลไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ นะขึ้นไปดูกันว่า รถที่ทำอยู่นะครับนี่นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ต้องขึ้นทางนี้นะฮะโอ้โหเขาทางขึ้นเขาก็มาตรฐานมากๆนะฮะ อืม หลบกล้องก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราถ่าย ไม่รู้เขารู้ป่ะ นะครับโอ้โหข้างบนนี่น่าอยู่จริงๆเลยนะครับศูนย์ toyota เราต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับไม่ใช่ชั้นนี้ ขึ้นมาละอีกชั้นหนึ่งนะครับอืม นี่เลยข้างบนก็เป็นข้างบนเป็นส่วนประกอบนะครับก็คือทำสีเสร็จแล้วเนี่ยก็ประกอบนี่ครับ ของเราก็จะมา ของเราก็จะมีช่างนี่กันนะเขาก็ขัดกันไปนี่ของเราก็จะมีช่างมาเดินระบบไฟนี่ครับช่างของเรา เดินระบบไฟ เตรียมตัวนะครับ เพื่อจะประกอบก่อนประกอบ นะครับ ก่อนอื่นนะฮะรถเฮียต้องจอดกองครับกดกองก่อน โอเคไป นี่ครับ Lexus นะครับ Alphard แปลงเป็น Lexus นะครับนี่ เรากำลังลุยงานประกอบนะครับนี่ สีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับประกอบไฟท้ายเดินระบบไฟนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ครับ นี่ประกอบไฟเรียบร้อยเดินระบบไฟเรียบร้อยนะครับชุดกันชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม โอเคครับ ก็กำลังเร่งประกอบเพื่อจะส่งรถลูกค้านะครับคันนี้ก็จองไว้ก่อนปีใหม่โปรโมชั่นก่อนปีใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ